ยอดยกมาตรงนี้นะคะ ต้องตรงกับงบการเงิน
ปีที่แล้ว ปีก่อน
ปีที่แล้วปีที่แล้วต้องตรงกับงบการเงิน คือบางทีอ่ะงบทดลองที่ใช้ปิดกันอ่ะมันไม่ตรงกับงบการเงิน ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นฉบับสุดท้าย ต้องไล่ตัวจากงบยอดยกมาก่อน
แล้วถ้าเกิดไอ้งบการเงินที่เราดูมาแล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอ่ะเราเราจะยึด ยึดข้อเท็จจริงเช่นในแบงก์บอกมีอยู่ สี่พัน แต่ว่าในงบมีอยู่ สามพันแปดร้อย อะไรเงี้ย อาจารย์เจ๊บอกให้ยึดงบการเงินแล้วแล้วข้อเท็จจริงมันเอกสารจริงมันบอก
อ่า
สามพันแปดร้อย อ่ะเอาอันไหน
ตรงนี้เป็นปัญหาของผู้ทำบัญชีหลายคนสับสนนะคะเมื่อกี้อาจารย์มานพน่ะ บอกว่า ยอดสิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกหนึ่งนะคะปีหกหนึ่ง โชว์เงินในบัญชีสมมติเนี่ยของ ที เอ็ม บี ตัวแรกของกระแส ตัวนี้อ่ะตัวของกระแสแล้วกันเนาะ ตัวนี้ยอดมันเป็นศูนย์แต่ความจริงแล้วเนี่ย ของจริงตรงนี้โชว์กี่บาทนะคะอาจารย์ อ่ะหมื่นหนึ่ง
ทำไมไปอยู่เครดิตอ่ะ สมมุติว่าเป็นเงินเบิกเต็มบัญชีเหรอ
อ่าเนี่ย ไม่ไม่ค่ะอันนี้ ติ๊กผิด
อ่า อ่าเงินฝากนะอ่าสมมุติว่าในในที่นักบัญชีทำเนี่ยมันคือศูนย์ ใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
อ่าแล้ว statement
Statement โชว์ว่าสามสิบเอ็ดธันวาหกหนึ่งน่ะหมื่นหนึ่งแปลว่ายอดยกมาที่ถูกต้องใน statement ก็คือ
หมื่น
หมื่นหนึ่งแต่ปิดงบออกงบผู้สอบเซ็นดันเป็นศูนย์
ศูนย์
ไปทำอีท่าไหนไม่รู้มันเป็นแบบนี้ คำถามคือ เวลากรอกยอดยกมาต้องกรอกศูนย์หรือกรอกหมื่นหนึ่ง
แต่ตัวงบที่ผู้สอบเซ็นมาแล้วนะปีหกหนึ่ง
หกหนึ่งผู้สอบเซ็นออกงบยื่น e-filing สรรพากรยื่น e-filing กรมพัฒน์เรียบร้อยละ คือศูนย์
และดุลด้วย งบการเงินก็ดุลด้วย
อ่าดุลทุกอย่างเป็นอย่างนั้น
เออ
ส่งไปเรียบร้อยละแต่ว่าตัว statement น่ะพอเรามาเช็คเพื่อทำปีหกสองต่อ ยอดณวันที่หนึ่งมกราคมหกสองอ่ะมันเป็นหมื่นหนึ่งมันไม่ใช่ศูนย์ แบบนี้เวลาเรากรอกยอดยกมา เราต้องกรอกหนึ่งหมื่นหรือศูนย์คะ ศูนย์ สรุปคือยึดตาม งบการเงิน ไม่ใช่ยึดตามของจริง งบออกยังไงกรอกยอดยกมาแบบนั้น แล้วหนึ่งหมื่นตรงนี้ล่ะทำยังไง ให้เราปรับปรุงเอา ปรับปรุงณวันที่หนึ่งมกราคมปีหกสองปรับปรุงเอาเดบิตเงินฝากส่วนเครดิตไม่รู้มันผิดยังไงถ้าเกิดมันมีบัญชีลูกหนี้กรรมการก็ไปปรับที่ลูกหนี้กรรมการเจ้าหนี้กรรมการนั่นนะคะ ค่อยปรับปรุงเอาเนาะอ่ะสรุปอันนี้คือตรวจยอดยกมาให้ตรงก่อน พอยอดยกมาตรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะมาดู เคลื่อนไหว แล้วก็คงคงเหลือ